คนที่ขอถึงพระพรหมเป็นสรณะเป็นที่พึ่งพระพรหมไม่ใช่สรณะ ที่แท้จริงกรรมต่างหากเป็นที่พึ่งของสัตว์ ขอถึงเทวดาก็ไม่ใช่เทวดาก็ไม่ใช่เป็นที่พึ่ง ที่แท้จริงกรรมที่สัตว์ทั้งหลายทำต่างหากเป็นสรณะเป็นที่พึ่งนี่ต้องชัดตรงนี้ก่อน หรือมีพ่อแม่มีใครก็แล้วแต่ที่เป็นที่พึ่งไงสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่แต่กรรมที่สัตว์ทำไว้เป็นที่พึ่ง ที่พอพูดถึงเรื่องกรรมเนี่ย มันมีทั้งกุศลกรรมอกุศลกรรมไง อกุศลกรรมที่เบียดเบียนสัตว์เนี่ยชื่อว่าสัตว์นั้นได้ที่พึ่งเพราะอกุศลกรรมนั้น เนี่ยนั่นแหละเข้าถึงปฏิสรณะกรรมเป็นปฏิสรณะเขาก็คือเบียดเบียนเขา ทำให้เขาได้ตัวกรรมมาเบียดเบียนเขาทำให้ชีวิตของเขาถูกเบียดเบียนเบียดเบียนเบียดเบียนงั้นเลยเป็นที่พึ่งเขาอย่างนั้น ในระหว่างเดียวในขณะเดียวกันถ้าเป็นกุศลไอ้ตัวโลกตัวกุศลก็เป็นที่พึ่งของเขาเหมือนกัน นะกุศลกรรมทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้น คือคือจับหลักที่กรรมก่อน เดี๋ยวค่อยมาพูดถึงเรื่องพุทธเจ้า ทีนี้ สัตว์ทั้งหลายในในสากลจักรวาลก็มีกรรมเป็นที่พึ่งอยู่แล้วแต่เขามึนกันไง แต่พอพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ พระเจ้าก็เลยมาบอกความจริง ว่าเออเธอ หรือหมู่สัตว์ทั้งหลายในสากลจักรวาลเนี่ยมีกรรม เป็นปฏิสรณะ ไม่ได้มีพระอินทร์พระพรหมยมยักษ์ทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นหรือพ่อแม่ปู่ตายายาเป็นที่พึ่งแต่มีกรรมเนี่ยเป็นสรณะเป็นที่พึ่ง แต่ชนเหล่าใดมาถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ การถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะนั้นย่อมเป็นไปเพื่อให้เขาได้ ได้ที่พึ่งได้ทำกรรมที่ถูกต้อง เมื่อเขาทำกรรมที่ถูกต้อง เขาก็เลยเข้าถึงบุญกรรมปัญญากรรม ไอตัวปัญญา ที่ในมรรค เป็นต้นเหล่านี้ เมื่อเขาทำมรรคกรรมให้เกิดขึ้นเขาก็เลยได้ตัวกรรมในระดับโลกุตตรมรรคเป็นที่พึ่งให้เขาแก่เขา เอาเข้าจริงแล้วเนี่ย พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เรื่องกรรม สัตว์ทั้งหลายมาถึงพระพุทธเจ้าถึงพระธรรมถึงพระสงฆ์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งก็เลยทำกรรมเมื่อศึกษาแล้วก็เลยทำกรรมที่งดงาม เมื่อทำกรรมที่งดงามก็เลยได้ตัวกุศลกรรมเป็นที่พึ่งเป็นต้นไปจนถึงเข้าถึงมรรคกรรม สัตว์เหล่านั้นก็เลยได้พ้นจากกองทุกข์เข้าถึงพระนิพพานก็เลยได้ที่พึ่งที่แท้จริงถาวรและพ้นจากกองทุกข์ เข้าใจยังครับ งั้นพระเจ้าจึงอยู่ในฐานะเป็นที่พึ่งเนี่ยถ้าทำเป็นที่พึ่งพระสงฆ์เป็นที่พึ่งในฐานะที่มาตรัสรู้ความจริง จึงบอกให้สัตว์นั้นทำกรรมที่งดงาม กรรมที่งดงามก็เลยเป็นที่พึ่งของสัตว์อยู่ดีนั่นแหละ เพราะได้ที่พึ่งคือพระเจ้านี่แหละพระเจ้าจึงท่านเหล่านั้นเชื่อพระเจ้าเดินตามพระธรรม แล้วก็ ปฏิบัติตามพระสงฆ์ด้วย ที่พระสงฆ์ท่านเข้าถึง ก็เลยเข้าถึง ก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของสารณะไง สังฆะเนี่ย ก็ถือว่าได้ที่พึ่งที่แท้จริงก็คือเป็นโลกุตระสารณคม เป็นที่พึ่งที่แท้จริง แล้วก็ ถาวร